คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่บ้านหนองคันนาตำบลตาเมียงอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งอยู่ห่างจากตัวปราสาทตาเมืองธมเนี่ยไม่แค่กี่กิโลเมตรเท่านั้นเองซึ่งตอนนี้ผมได้ยินเสียงดังเป็นเสียงปืนใหญ่นะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้มีการยืนยันว่าทั้งทหารกัมพูชาและทหารไทยมีการปะทะกันเรียบร้อยแล้วซึ่งตอนนี้นะครับมีพบว่าประชาชนเริ่มอพยพกันออกจากพื้นที่แล้วก็มีการขนข้าวของไปให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศตอนนี้นะครับนี่เลยครับ
มาสวัสดีช่วงเช้าเช้าวันนี้ขมวดคลิปมาเช้าหน่อยนะครับเป็นเฉพาะกิจก็แล้วกันนะครับทุกครั้งเราจะเป็นข่าวบันเทิงอันนี้มันเป็นข่าวเกี่ยวกับความเป็นความตายของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาก็มีการประทะกันแล้วนะครับระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาที่ปราสาทตาบรรทมนะครับใช้คำว่าที่ปราสาทแต่ไม่รู้ว่าแนวไหนเนาะนะครับณตอนนี้มีการอพยพเพื่อนพี่ๆน้องๆนะครับจากตะเข็บชายแดนออกไปแล้วนะครับเพราะว่าเราได้เครดิตจากช่อง7มาเมื่อเช้านี้เองนะครับอย่างไรก็ตามเราไปดูความคิดเห็นกันดีกว่านะครับขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับแม่ลงไม่กี่ชั่วโมง278ความคิดเห็นใช่แล้วครับไม่ผิดแล้วนะครับอ่ะนะครับผมก็ขอให้มัน เกิดไวๆจบไวๆนะครับอย่ายืดเยื้อคาราคาซังนะครับ ที่นี่ประเทศอะไร นะครับทหารไทยอดทนอดทนอามิตาพุทธอดทนอะไรนะครับตอนนี้ก็มีการยิงกันแล้วนะครับกองหนุนพร้อมครับ ขอให้ปลอดภัยทุกคนใช่ครับแม่คอมเมนต์ผมขอให้มันเป็นในเชิงสร้างสรรค์นะครับขอให้ปลอดภัยนะครับ บ้านผมก็ติดชายแดนแต่ไม่เป็นไรครับประเทศชาติต้องมาก่อนสุดยอดครับผมสุดยอดมากนะครับรู้นะครับว่าสถานการณ์นี้มันไม่ปกตินะครับฉะนั้นมันก็ต้องมีจุดหนึ่งนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับเท่าที่ดูเนี่ยชาวบ้านต้องขนข้าวขนของนี้แต่เราไม่ได้เริ่มก่อนเรานะครับเป็นการปกป้องประเทศนะครับฉะนั้นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ย้ายออกไปเนี่ยนะครับก็คือนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงการรับบาดเจ็บนะครับ ก็ รอจนบานปลายรัฐบาลห่วย อันนี้ก็มีส่วนนะครับเป็นกำลังใจให้ทหารทุกนาย สู้ๆครับเป็นกำลังใจ หลายคนก็มาตามให้กำลังใจขอให้ทุกคนปลอดภัยครับผมก็ผมอยากให้เห็นคอมเมนต์ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับอวยพรให้ทุกคนปลอดภัยมากกว่านะครับหลุมหลบพงหลบภัยที่สร้างไว้ตอนนี้ก็ได้ใช้งานจริงๆแล้วนะครับที่คุณกันจอมพลังไปช่วยสร้างนะครับตอนนี้ได้ใช้แล้วนะครับไม่รู้ว่า เท่าที่ทราบนะครับตอนนี้มีเสียงปืนใหญ่เนาะนะครับมีเสียงปืนใหญ่แต่ปืนเล็กนี่ไม่รู้นะครับปืนใหญ่ยิงเข้ามานะครับขอให้ปลอดภัยทุกคนครับจัดไปตอนนี้นะครับถือว่าเป็นการ เขาเรียกว่าการแสดงสัญญานุภาพของประเทศไทยนะครับความชอบธรรมมันเกิดขึ้นแล้วหลังจากนะครับทหารของเราโดนระเบิดนะครับกับระเบิดคนที่2ใช้ว่าคนที่1ไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็เมื่อวานเจอคนที่2นะครับก็ประกาศ กฎเข้มเชิญ ทูตออกจากประเทศไทยแล้วก็เข้มข้นมากครับขอให้ทุกคนปลอดภัยครับแม่ส่งความห่วงใยให้กันครับส่วนมากก็ให้ สงสารประชาชนเขตชายแดนขอให้ปลอดภัยรวมถึง ทหารไทยด้วยนะครับอย่างนี้ครับผม ประชาชนชาวไทยเขาก็อยู่ของเขาอยู่แล้วนะครับแต่ที่เข้ามาตอนนี้นะครับประชาชนเขมรเขาพยายามอพยพมาตะเข็บชายแดนแล้วเขาลุกล้ำมาทีละนิดทีละนิดเพื่ออะไรครับเพื่อความเจริญมันอยู่ฝั่งไทยเนี่ยถ้าเมื่อไหร่ นะครับแล้วมันชนติดต่อกันนะครับมันก็จะเปิดการสร้างรายได้แห่งใหม่คือตะเข็บชายแดนการค้าการขายระหว่างไทยกับกัมพูชาแห่งใหม่ฉะนั้นมัน เป็นเรื่องปกติที่ประเทศด้อยพัฒนาเขาพยายามจะเจาะ หาทางพื้นที่เพื่อจะสร้างพื้นที่ในการค้าขายนะครับ เผลอๆแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะไปลงจุดๆนั้นอีกนะครับถ้า เพราะว่าอะไรน้ำไฟเน็ตมันพร้อมไงครับแหม ไปติดต่อประเทศอื่นมันก็ไม่พร้อมเท่าประเทศไทยนะครับโคก็โคง่ายเนาะนักการเมืองก็โคง่ายนะครับจัดไป ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะส่วนมากผมจะอ่านความคิดเห็นนะครับมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ เราก็ ทำได้แต่ส่งกำลังใจไปนะครับ ขอให้ทหารทุกคนและชาวบ้านปลอดภัย นะครับทหารไทยสู้ๆก็จะได้เห็นบริบทของทหารไทยแล้วนะครับขอให้ทหารไทยปลอดภัยทุกนายตอนนี้โดนไป2แล้วครับ ขาขาดไป2จากกับระเบิดรัฐบาลยังนิ่งอยู่ ขอให้ทหารไทยชนะเทวดาคุ้มครอง ทหารไทยสู้ๆเราจะอ่านไปเป็นบางคอมเมนต์นั่นนะครับอ่านละเอียดยิบก็ไม่ได้นะครับมา ลบ ที่ชาวบ้านเดือดร้อนแต่จะไม่ลบก็ไม่ได้ถูกต้องครับ ขอให้นักรบทุกคนปลอดภัยใช่ครับ มันก็ต้องมีนะครับเพราะว่าเขาจ้องจะลุกลานนะครับ เขาคนจ้องจะลุกลานมันก็ต้องมีผู้เดือดร้อนอยู่แล้วนะครับมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ถ้าเราไม่ทำอะไรนะครับพื้นแผ่นดินไทยของเราก็จะสูญเสียไปนะครับ อดทนหน่อยนะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นนะครับถูกต้องครับคือทำให้เร็วและจบให้เร็วจัดให้หนักนะครับระดมเอาให้หนักๆนะครับใช้เวลาเอาเดือนเนี่ยเอาให้จบเลย นะครับจัดให้เต็มจัดให้หนักเอาหนักๆและอย่าได้แหยมนะครับไม่งั้นก็เล็งเป้าหมายนะครับยึดก่อนแล้วค่อยคุยอย่าไปคุยแล้วยึด เอาหนักๆเลยนะครับไอ้วัยรุ่นทรงเขมรน่ะทรง ก็มีไหนมาจัดให้หนักๆเอา การเสนอข่าวแบบนี้ทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้ความเคลื่อนไหวอันนี้ไม่เป็นไรครับผม คือความเคลื่อนไหวในการย้ายคนออกไปนะครับอันนี้คือนำเสนอข่าวเราไม่ได้นำเสนอข่าวของกองทัพแต่เรานำเสนอข่าวของพลเรือนในการอพยพนะครับและจุดนี้พิกัดจุดนี้นะครับกว่าจะไปหาข้อมูลอะไรยังไงมานะคือเขาก็ทราบนะครับว่าก็มีคนพลเรือนอยู่ก็ต้องเอาออกไป แบบนี้ถูกต้องครับผม ผมคนลาวขอเอาใจช่วยพี่น้องไทย ขอบคุณมากครับพี่น้องชาวลาว ขอให้ทหารไทยประชาชนไทยปลอดภัยทุกคน รัฐบาลอ่อนแอ ประชาชนเดือดร้อน มีส่วนครับมีส่วนบอกว่าไม่มีส่วนนี้ไม่ใช่ครับมีส่วนเลยครับมีส่วนอย่างมากด้วย ขอให้ประชาชนชาวไทยปลอดภัยครับแม่ทัพบอกไม่เกิน3วันอ้าวจริงหรือเปล่าครับ ถ้าไม่เกิน3วันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับทีแรกผมก็ระยะเวลาให้นะครับเผื่อยืดเยื้ออะไรประมาณ1เดือนนะครับแต่บอกว่าไม่เกิน3เดือนนะขอให้มันจริงนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไทยที่อพยพไปอยู่ในเขตพื้นที่ความปลอดภัยหรือว่าพื้นที่เสี่ยงนั้นนะครับก็จะได้ไม่เป็นห่วงทรัพย์สินของตัวเองนะครับแน่นอนผมเชื่อนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมเนาะนะครับไม่ว่าจะเป็น ความปลอดภัยทางความมั่นคงของชาตินะครับยังไงยังไงทุกคนก็เป็นห่วงทรัพย์สินของตัวเองอยู่เนาะนะครับตอนนี้ก็วิกฤตหนักอยู่เหมือนกันนะครับทั้งเหนือนะครับทั้งเหนือทั้งอีสานนะครับแล้วก็ทั้งใต้นะครับเห็นกันอยู่ตามข่าวทั่วไปนะครับ แม่ทัพจัดเลยค่ะ สู้ๆนะคะทหารไทยขอให้ปลอดภัยทุกคน ขอให้กำลังใจ ขอให้ชาวบ้านปลอดภัยค่ะ ก็นะครับณตอนนี้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับต่างจังหวัดที่ไม่ได้อยู่พื้นที่นะครับก็ได้แต่ส่งกำลังใจและก็ข้าวของในสิ่งที่จำเป็นสาธารณูปโภคน้ำข้าวปลาอาหารนะครับที่ส่งไปให้นะครับน้ำตาไหลสงสารทหารแนวหน้าขอให้ทุกคนปลอดภัยค่ะ ขอให้คุณพระคุ้มครองปลอดภัยทุกคน นะครับส่วนมากก็นะครับยามสงครามก็ต้องแบบนี้นะครับเครื่องบินรบขึ้นอย่างอ๋อคือเมื่อก่อนเนี่ยมีการบอกว่าถ้ามีสงครามอะไรยังไงเมื่อไหร่นะครับเครื่องบินนะครับทัพอากาศของเราพร้อมจะไปภายใน5นาทีอะไรประมาณนี้นะครับคุณรู้ไหมรบกันชาวบ้านเดือดร้อนใช่ครับการรบกันอ่ะมันไม่มีใครใช้คำว่ามันไม่มีใครยิ้มหรอกครับ แต่ก็ต้องลองไม่รบครับมันจะเดือดร้อนหนักกว่านี้นะครับมันจะเดือดร้อนอะไรนะครับอ้าวได้คืบก็เอาศอกนะครับ อันนี้คือ ประเภทใช้คำว่าประเภท เดินทางมาชลบุรีเลยค่ะ หอพักโอ้ไกลไปครับ ขอให้ทหารไทยและชาวบ้านปลอดภัยใช่ครับผม หวยนอเดือดร้อนชาวบ้านสู้ๆนะคะขอให้ทหารไทยปลอดภัยทุกคน มันจะมีในลักษณะนะครับทหารบอกว่า สู้ก็โดนด่าไม่สู้ก็โดนด่าไอ้พวกที่มามือไม่พายเอามือไม่พายเท้าลาน้ำเลยนะครับก็ดูเอาเองครับผม อ่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อความนะครับคลิปกระแสเบื้องต้นณตอนนี้ณวันนี้นะครับซึ่งเกิดขึ้นไม่กี่นาทีนะครับเราก็พยายามจะติดตามสถานการณ์แบบตอน สงสารชาวบ้านขอให้ประชาชนทุกคนปลอดภัยนะครับใช่ครับผม ประชาชนนะครับก็อย่างที่บอกนะครับก็ต้องไปอยู่ในจุดที่คืออย่างนี้ครับผมประชาชนที่อยู่ตะเข็บชายแดนเขาก็ต้องน้อมรับและยอมรับอยู่แล้วว่าเขาอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยง พร้อมที่จะย้ายออกไปนะครับถ้าไม่อยากอยู่ในพื้นที่ที่เสี่ยงก็เขาก็ย้ายไปนานแล้วนะครับแต่มีเหตุจำเป็นอะไรหลายๆอย่างที่เขาต้องอยู่ตรงจุดนั้นนะครับ นะครับก็เป็นข้อความบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในการรับชมและรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับตอนนี้ณตอนนี้ยังเป็นสถานการณ์ที่ยังไว้วางใจไม่ได้นะครับมีอะไรยังไงเพิ่มเติมเดี๋ยวผมแอดมินทีธีรชัยจะเก็บเรียบเรียงและขมวดนะครับนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe นะครับ channel ของเราไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวข้อมูลข่าวสารอะไรยังไงมานะครับก็จะมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับผมมันเยอะเกินนะครับเอามาฝากจกกึมจกกึมแล้วกันครับผม